Sponsor by EA อะไรก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซิมสุดแปลกไปซิมสุดปังของเรากันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ ซึ่งในวันนี้เราอยู่กับเจตับชัมโบเอ้ยไม่ใช่เจตับเฉยๆนะคะ คนที่เป็นเจตับแล้วก็จุดนั่นเองนะคะ ไม่มีนามสกุลค่ะจุดไปก่อน
อยากมีแฟนแล้วสักที อยากมีแฟนแล้วหลายที
อะไรหลายทีเจ๊อะไรหลายทีเจตับให้มันเคลียร์มาร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เอ้าเจ๊ก็หมายถึงเต้นหลายๆทีไงเนี่ยเห็นไหมโยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายใส่สะโพกโยกย้ายโยกย้ายบันท้าย
โอ้โหแหมคึกจังเลยนะคะเนี่ยเจตับ
อุ้ยโยโยโย
ซึ่งเจตับของเราเนี่ยอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์หรือว่าห้องเช่านั่นเองนะคะอุ้ยดูที่บ้านแบบทรงไทยๆมาค่ะคุณผู้ชมเรามาวิจัยหน้าของเจตับกันนะคะซึ่งสิ่งที่ต้องแก้ก็จะมีตานะคะแล้วก็คิ้วหายไปไหนก่อนอ๋อแล้วก็ร่องรอยอารยธรรมนะสงสัยว่าเจ๊แกจะนอนดึก จมูกก็คือแบบสั้นมากๆเลยนะคะแถมแบบปีกแบบเพเยอขึ้นด้วยเนาะส่วนปากก็คือบางมากบางเฉียบถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ฮิตมากๆเลยแต่ว่าโอ๊ะด้านข้างค่ะด้านข้างเขานะคะก็คือมีความแบบคางยื่นออกไปนิดนึงนะคะดูไม่สมส่วนเท่าไหร่นะคะส่วนหุ่นของเจ๊แกนี่ก็ บึกบึนใช้ได้เลยนะคะหุ่นดีใช้ได้หุ่นแซบแต่ว่านมตั้งไปไหนงงมาก
อุ้ยแหม
มาถึงผู้ชายก็มาทักทายเลยนะคะเพิ่งจะย้ายเข้ามาเอง
ตายแล้วโอ้ย เจ๊ก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่หรอกนะ เอ้ยแต่ว่าคุณผู้ชายคนนี้เขาเข้ามาหาเจ๊เองอะเฮ้ยเขินจัง
แหมไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะคะเจตามโอเคค่ะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะสำหรับกติกาของ challenge นี้ก็คือเราจะมีลูกมีหลานมีเหลนมีโหลนไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าซิมของเราเนี่ยจะหน้าตาสุดปังนั่นเองยังไงคุณผู้ชมก็สามารถร่วมสนุกกันได้นะคะด้วยการลองคอมเมนต์เดาๆดูนะคะว่ารุ่นไหนเนี่ยจะสุดปังโดยเจตับของเราเนี่ยจะเป็นรุ่นแรกนะคะ
นี่เป็นไงคะเต่าเจ๊นี่ขาวไหม
มันก็ไม่ได้ มันก็แดงๆนะครับมันดูแดงๆอ่ะตรงใต้รักแร้เจ๊อ่ะนั่นสิคะตัวแดงขนาดนี้จะมาเต่าขาวที่ไหนก่อนงงมาก
แม่คุณผู้ชายเนี่ยก็เป็นคนตลกเหมือนกันนะคะเนี่ย
โอ้ยหัวเราะอะไรขนาดนั้น <laughs> โอ้ยตายแล้วว่าแต่เจ๊เนี่ยทำงานเกี่ยวกับการแสดงหรือเปล่าครับผมว่าเจ๊เนี่ยดูเหมาะมากๆเลยนะ
อุ๊ยตายแล้วตาถึงนะเนี่ยพ่อหนุ่มคิดว่าฉันเป็นดาราดังใช่ไหมล่ะ
ผมหมายถึงละครลิงอะฮะอุ๊ยเจ๊จะมาจีบผมแบบนี้ไม่ได้นะผมขอโทษทีอะผมไม่สนใจความสัมพันธ์แบบนี้หรอกเราเป็นเพื่อนกันดีกว่า
แรงแรงมาก พูดมาได้เป็นแค่เพื่อน เจ็บกระดองจุย
สงสัยว่าเราจะต้องหาเหยื่อคนใหม่ให้เจตับนะคะ อุ๊ยคนนี้ก็น่าสนใจนะ อุ๊ยยังหนุ่มยังแน่นอยู่ซะด้วยคุณอารอน คุณอารอนคะมาค่ะวิ่งมาเลยค่ะคุณอาอุ๊ยเดี๋ยวนะ
อีผู้หญิงคนนี้มาจีบฉันทำไมเนี่ยฉันก็รู้ว่าฉันสวยนะแต่ฉันอยากจะจีบคุณผู้ชายคนนี้มากกว่านะว่าไงจ๊ะพ่อหนุ่มสนใจมีเจหรือเปล่าสนใจมีเจเลี้ยงหรือเปล่า
เจ๊มีเงินเท่าไหร่อะฮะค่าตัวผมแพงนะว้ายตายแล้ว
เจ๊พร้อมเปย์ค่ะขออย่างเดียวก็พอขอแค่น้องไม่ฉี่ราดก็พอนะจ๊ะ
ตายแล้วเจ๊นี่พูดอะไรก็ไม่รู้อะบัดสีบัดเถลิงที่สุดเลยอะผมไม่เคยทำแบบนั้นเลยนะ
มีพิรุธดูไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรเจ๊จะพยายามเชื่อละกันว่าไม่เคยทำมานะแต่จะว่าไปแล้วเนี่ยน้องเนี่ยดูดีใช้ได้เลยนะ
อู้ตายแล้วผมก็บอกแล้วไงอะว่าผมไม่สนใจเจ๊สักหน่อยอะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมตอนนี้มันโกรธกันไปหมดเลยล่ะทำไมไม่สนใจล่ะก็เมื่อกี้ก็ยังคุยกัน
อยู่เลยไม่ใช่เหรอว่าจะมาเป็นเด็กเจนะเพิ่งจะคุยกันแบบนั้นไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้ก็คือมั่วซั่วอีลุงตุงนางไปหมดแล้วนะคะดูเหมือนว่าผู้หญิงอะจะหึงเราด้วยนะโอเคเราจะไม่สนใจตรงนี้นะคะเรามาหาคุณผู้ชายที่มาหาเราที่หน้าบ้านกันดีกว่าค่ะว้าวอุ๊ยตายละ
โอ้ยเจ๊ไปก่อนนะเจ๊ระเบื่อจริงๆเลยพวกแกเนี่ยโอ้ยว่าไงคะคุณผู้ชายสนใจจะเข้าไปในบ้านของฉันล่ะคะ อุ้ยข้างในมีลูกโป่งให้เล่นด้วยนะคะลูกโป่งมาน้อยกักปุ๊บกักปิ๊กกักปุ๊บกักปิ๊ก เข้าไปแล้วไม่ให้ออกแล้ว
เอาเดี๋ยวออกมาเฉย
โอเคไม่เป็นไรคุยกันข้างนอกก็ได้สวัสดีนะคะคุณผู้ชายอยากคุยข้างนอกเหรอคะ คุยข้างในได้นะไม่ต้องกลัวเจ๊กัดหรอกเจ๊มีของกินอร่อยอร่อยเพียบเลยนะในบ้านนะคุณปัญญาแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่อร่อยที่สุดเลยแหละ
อะไรคะเจอะไรอะไรอร่อยอะไรอร่อยก่อนอุ้ย
ลองดูเวลาคุณปัญญามันเป็นสีแดงๆนะอร่อยนุ่มๆจริงๆนุ่มๆนิ่มๆเคี้ยวได้ไม่เผ็ดเด็กกินได้
แหมแดงๆนี่คือหมายถึงเจใช่ไหม
อุ้ยไม่ใช่ฉันหมายถึงเยลลี่เยลลี่ค่ะคุณปัญญาอยากกินไหมคะสนใจเข้าไปแอมเยลลี่อะเปล่า เยลลี่รูปต้นคริสต์มาสด้วยนะคะหัวเขียวนิดๆ นี่เห็นไหมเห็นไหมคุณผู้ชายเขาชอบตบมือใหญ่
เลยอุ้ยคุณเนี่ยมันตลกจริงๆเลยนะผมชอบคนตลกตลกแบบนี้จังเลยอ่ะอุ้ยติดกับค่ะติดกับดูเหมือนว่าคุณปัญญาเนี่ยจะติดกับเจตับของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโอ้ยมา welcome บากงวากอนอะไรเดี๋ยวก่อนไม่เอา
นี่ส่วนนายน่ะอรอนอย่ามายุ่งได้ไหมเนี่ยทำไมชอบมาแทรกกลางจังเลยเนี่ยฉันน่ะสนใจแค่คุณปัญญาคนเดียวเท่านั้นนะจริงๆนะคะคุณปัญญาตลกไหมคะไม่ต้องมาตลกเลยอีอารอนอุ้ยเมื่อไหร่จะกลับไปสักทีอีอารอนอุ้ยฉันระเบื่อจริงๆคุณปัญญาคะคุณเนี่ยแต่งตัวดูดีมีชาติสกุลมากเลยนะคะไม่เหมือนอีข้างๆฉันเลยค่ะ
อ๋อคุณก็พูดเกินไปนะผมก็แต่งตัวแบบสบายๆนะคะกลัวว่าฝนจะตกอ่ะ
อุ้ยผู้ชายเทดี เฮ้ยตอนนี้หัวใจของเราก็ขึ้นกันแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวไปขึ้นอย่างอื่นบ้างมานี่ค่ะคุณปัญญาดึกแล้วอย่าพึ่งกลับไป ดึกแล้วอันตรายนะ <laughs> ตายแล้วส่งจุ๊บเหรออุ้ยเขินนะเนี่ย
มาค่ะถึงช่วงเวลาที่จะจูบแรกกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอเคเลยเดี๋ยวต่อไปก็ขึ้นเตียงอะเนาะ <laughs> นี่ปัญญา อยากจะลองทานอะไรหรือยังล่ะเยลลี่อะเยลลี่ที่เจ๊หมายถึงอะไปกินไหมไปไหมไปกัน
เจ๊ตอบฮะเยลลี่นี่ต้องทานบนเตียงนอนด้วยเหรอฮะ
ใช่แล้วใช่แล้วกินเจ๊ก่อนเอ้ยกินเจ๊ก่อนนี่แหละเดี๋ยวค่อยกินนะเยลลี่น่ะ
มาค่ะถึงเวลาตรวจการตั้งครรภ์แล้วนะคะมาดูกันว่าจะตั้งครรภ์หรือเปล่าโอ้โห และโถส้วมก็เป็นแบบยองๆด้วยนะคะไม่รู้ว่าเจ๊ตับของเราเนี่ยจะถนัดหรือเปล่าแต่ก็ตั้งครรภ์เป็นที่เรียบร้อยอุ๊ย
ตายแล้วไม่ต้องมาเสียดายตอนนี้หรอกนะคะพอดีว่าฉันท้องกับคุณปัญญาแล้วคุณปัญญาคะเราจะมีเบบีน้อยกันแล้วนะ
วันเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกนะคะตอนนี้เจ๊ตับของเราก็กำลังจะคลอดลูกแล้วนี่อันไหนดูสิอันไหนดูสิว่าจะได้ลูกสาวหรือว่าลูกชายหรือว่าจะสุดปังเลยในรุ่นที่2หรือเปล่าได้เป็นลูกสาวนะคะเราจะตั้งชื่อว่าน้องปอดกันแล้วกันนะคะ เจ๊ตับไปแล้วก็ต้องมีน้องปอดนะคะไหนดูโอ้ my god ตัวยังแดงอยู่เลยและนี่ก็คือโฉมหน้าของน้องปอดของเราในวัยทารกเบบีนะคะเดี๋ยวเรามาดูในวัยโตกันดีกว่าคือตอนวัยทารกเนี่ยน้องก็ดูแบบปกตินะ ดูเป็นทารกที่ปกติมากๆเลยนะไม่แน่นะคะคุณผู้ชมไม่แน่นะรุ่นที่2ของเราอาจจะสุดปัง ก็ได้อู้ หุ่นดีนะคะเนี่ยสะโพกองเอวนี่คือมาเต็มแต่จมูกไม่ โอเคค่ะ อยากจะให้กลับไปใส่แว่นเหลือเกินนะคะโอ้ยจะมองบนอะไรขนาดนั้นนะคะดูจากองค์ประกอบหลายๆอย่างแล้วดูเหมือนว่าสิ่งที่ดีขึ้นน่าจะเป็นในส่วนของหูนะคะใบหูก็คือไม่กางแล้วสำหรับน้องปอดของเราโอเคค่ะคุณผู้ชมก็รุ่นที่2ยังไม่ใช่นะคะรุ่นที่2ยังไม่ปังนั่นเองนะคะมาเดี๋ยวเราจะทำการขอพรสักหน่อยนะคะไหว้ศาลสักหน่อยเผื่อผู้ชายจะมา
ฉันขอผู้ชายสักคนนะคะ ขอผู้ชายสักคนจะได้ไหม
อุ๊ยดูเหมือนว่าศาลท่านจะประทานพรมานะคะเนี่ยอุ๊ย คุณอารอนค่ะมันนี่มามันนี่มา แม่ไม่ได้ลูกก็ต้องได้เหรอเว้ยเอาเดี๋ยวแล้วพ่อมาแทรกทำไมก่อนพ่ออย่ามาแทรกได้ไหมเลยคะ กลับไปเลยกลับไปเลยหนูจะจีบหนุ่มนะคะ
อุ๊ยคุณคือคนที่ศาลส่งมาใช่ไหมคะ
อ๋อใช่แล้วฮะพอดีว่าเมื่อวานเนี่ยแม่ของคุณเนี่ยได้ขโมยของบ้านผมไปอะนะผมก็เลยต้องขึ้นศาลกับคุณเอ้ยไม่ใช่ <laughs> อะไรกันครับเนี่ยคนละศาลแล้วแม่คนละศาลแล้วแม่
แม่คุณอลันเนี่ยก็เป็นคนตลกเหมือนกันนะคะเนี่ยแบบนี้น้องปอดชอบโอ้ยคนอะไรยิ้มสวยจังเลยอะ
คุณหมายถึงผมเหรอ
อ่ะใช่สิจ้าพ่อหนุ่มอยู่กันสองคนให้ฉันชมผีที่ไหนนะจ๊ะ
บ้าคุณก็พูดไปอะอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
จริงๆนะพ่อคุณอุ้ยหล่อล้ำเห็นซ้ำที่สุดชอบจังชอบจังชอบจัง มาเป็นของพี่ดีกว่ามาเป็นของน้องปอดเธอนะคะเหมือนแมลงวันผสมพันธุ์กันนะเคยเห็นไหม
<laughs> น่าเกลียดมาก
อีตานี่ก็จะหนีอย่างเดียวเลยนะเอ๊ะหรือว่าจะเข้าห้องหรือเปล่าไฟแรงหรือเปล่าเรานะเอ้ยมากอดกันสักหน่อยก่อนที่จะเข้าห้องนะมากอดกันก่อนนะจ๊ะ
ในเมื่อหัวใจขึ้นประมาณนึงแล้วนะคะก็
ถึงเวลาของการจูจุ๊บจูจุ๊บนี่น้องปอดคุณอลอนน่ะแม่จีบมาก่อนนะลูกรู้ไหมเอ้ยก็ลืออยู่ในค่ะแม่แต่ว่าแม่จีบไม่ติดแกแต่ว่าดูจีบติด <laughs> มานะคุณอรอนมาที่เตียงนี้เลยค่ะมีอยู่เตียงเดียวในบ้านที่เป็นเตียงคู่อุ้ยถึงเวลาแล้วอันไหนดูสิอันไหนดูสิว่าตั้งครรภ์หรือเปล่า
โอ้โหแล้วประเด็นคือใส่ส้นสูงด้วยค่ะใส่ส้นสูงนั่งยองด้วยค่ะปังไม่ไหวคนไทยแน่นอน <laughs> ทำแบบนี้ได้คนไทยแน่นอนค่ะอุ้ยโอเคค่ะตั้งครรภ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้องปอดของเราก็เดี๋ยวมาดูกันว่ารุ่นที่3เนี่ยจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
อุ้ยอาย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 
<laughs> อันนี้คือเสียงคลอดลูกนะคะของน้องปอดโอเคได้เป็นลูกชายนะคะเราจะตั้งชื่อว่าน้องไส้ก็แล้วกันนะคะอุ้ยเพิ่งกินไปเองไส้ตัน <laughs> อุ้ยยังตัวแดงอยู่เลยอ่ะและนี่ก็คือโฉมหน้ารุ่นที่3ของเรานะคะแต่ว่าเป็นผู้ชายนั่นเองนะคะแต่ผู้ชายก็ได้นะผู้หญิงก็ได้เพราะว่าเราไม่ได้กำหนดตัวละครนะคะในซีรีส์นี้ มาดูกันว่าน้องไส้เนี่ยจะสุดปังปังหรือเปล่านะคะอุ้ย โอ้โห ก็จำได้อยู่นะคะว่าตอนเด็กๆหัวทองไม่ใช่เหรอทำไมโตมาหัวเขียวอีกแล้วคะเนี่ยโอ้โหเชื้อหัวเขียวกับเชื้อตัวแดงนี่มันแบบแรงจริงๆเลยนะคะแต่ว่าน้องไส้ของเราเนี่ยหน้าตาดีนะตาเขาแบบเลิกมองบนแล้วก็เลิกเล็กแล้วค่ะตอนนี้ตาดูดีมากจมูกก็คือพอใช้ได้คือถือว่าโอเคในส่วนของกรามเนี่ยดิฉันอยากให้เขาแก้อีกนิดนึงนะคะส่วนปากก็ยังบางเกินไปอยู่ดีนะคะดูแบบ ดูไม่สมส่วนเนาะ ดังนั้นนะคะรุ่นที่3ของเราเนี่ยก็ยังไม่ปังนะเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อดีกว่าค่ะมาค่ะนี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ดิฉันมาเที่ยวตลาดคุณผู้ชมอุ๊ยตายแล้วตรงนี้มีผู้สาวกำลังขายของอยู่ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะให้น้องไส้ของเราเนี่ยมาจีบเธอกันดีกว่าค่ะอุ๊ยลูกออกมาจะน่ารักไหมนะ สวัสดีครับแถวนี้เนี่ยมีลามะขายไหมครับ
อีนี่ท่าจะบ้ามาหาลามงลามะอะไรเนี่ยฉันขายลูกปัดเนี่ยไม่เห็นเหรอ
ลามะลาไม่รู้แต่ผมเนี่ยจะไม่มีทางลาไปจากคุณเลยนะครับ <laughs> อุ๊ยอะไรอ่ะเล่นอะไรอ่ะ
อ๋อมาจีบนี่เอง
ก็ว่าแล้วเชียวทำไมมาถามหาลาแถวนี้ คุณเนี่ยดูดีเหมือนคัพเค้กที่ตกแต่งอย่างปานีตเลยนะครับ <laughs> ตายแล้วตกแต่งอย่างปานีตด้วยว่าถ้าเปรียบคุณเป็นคัพเค้กเนี่ยคุณต้องเป็นคัพเค้กที่สุดแสนจะวิเศษแน่ๆเลยอะครับอุ๊ยแล้วดูเหมือนว่าเขาจะเข้ากันได้ดีด้วยนะคะเนี่ยแม่น้องไส้ของเรานี่ก็คือเสน่ห์แรงเหมือนกันนะคะ และเนี่ยดูดิแป๊บเดียวก็คือหัวใจขึ้นแล้วค่ะแป๊บเดียวหัวใจก็คือขึ้นแล้วคือน้องไส้เนี่ยเริ่มที่จะหน้าตาดีแล้วไงคุณผู้ชมน้องไส้ถือว่าเป็นแบบว่าซิมที่หน้าตาดีแล้วนะถ้าไม่ติดเรื่องสีผิวของนางนะที่มันแบบเป็นสีส้มเลยอ่ะ คนไม่มีทางสีผิวนี้แน่นอนคุณผู้ชมคือน้องโดนแบบว่าคำสาปมาไงอุ๊ย
ฉันไม่ขายของแล้วดีกว่าถ้ามีผู้ชายหล่อแบบนี้อยู่หน้าร้านน่ะแม่พอปิดร้านปุ๊บมีลูกค้าเลยอุ้ยโมโห
เดี๋ยวทำไมเสียงเจ๊ตับกลับมาคะงงมากว่าแต่เราจะไปต่อกันที่ไหนดีอะคะพ่อหนุ่มอุ้ย ถ้าคุณอยากจะไปต่อกับผมก็ช่วยรับดอกไม้นี้ไว้ด้วยนะครับอุ้ยตายละขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณไส้คุณเนี่ยช่างเป็นคนที่มีเสน่ห์จังเลยค่ะขอกอดหน่อยนะคะอุ้ยเอาเดี๋ยวจะกอดอะไรกันเยอะขนาดนั้นคะไม่โอ้ยไม่ต้องรักกันขนาดนั้นก็ได้โอ้ยประเจิดประเจอนี่มันกลางตลาดนะคะโอ้ อุ้ยทำอะไรไม่รู้เรื่องเลยบัดสีบัดเถลิงไปค่ะถ้าจะทำก็กลับมาทำกันที่บ้านนี่อุ้ยแม่เสือสาวในตาสวยอุ้ยเสื้อนี่คือลายเสือซะด้วยนะคะแซ่บไม่ไหว ไหนดูสิว่ารุ่นที่4ของเราจะมาหรือยังคะรุ่นที่4ของเราจะ <laughs> ดิฉันชอบจังดิฉันชอบการแบบว่านั่งยองมากๆเลยนะจุดๆนี้อันไหนดูสิอันไหนโอ้ ตั้งครรภ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูตอนคลอดกันดีกว่า
อุ้ยอาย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 อุ้ย
<laughs> โอ้ยตายละมาดูกันค่ะว่ารุ่นที่4ของเราเป็นผู้หญิงนะคะอุ้ยดูเหมือนว่าผู้หญิงเนี่ยจะแบบเยอะกว่าผู้ชายนะคะเนี่ยเหมือนความจริงเลยไหมเขาบอกกันมาว่าผู้หญิงเนี่ยมีโอกาสแบบว่าเกิดมากกว่าผู้ชายอะไรอย่างงี้เนาะโอเคเราตั้งชื่อว่าน้องมามนะคะโอ้ยสีผิวมาแล้วว่าเราสามารถแก้สีผิวได้แล้วว่า และนี่ก็คือน้องมามในรุ่นที่4ของเรานะคะไหนดูซิว่าตอนโตเนี่ยจะเป็นยังไง วู้ หุ่นดีใช้ได้หุ่นสะบึมปึมปึมคือหุ่นดีเลิศอุ้ยเดี๋ยวนะเขาเป็นซิมปกติแล้วนะคะเนี่ยแต่ว่ายังไม่ปังเท่าไหร่สำหรับดิฉันดิฉันคิดว่าดิฉันอยากแก้บริเวณปากกับคางนิดนึงอ่ะให้เขาแบบว่าดูแบบสมส่วนกว่านี้นิดนึงอ่ะคุณผู้ชม แต่ถือว่าเลิศนะในรุ่นที่4ก็คือแบบว่าแก้ไปได้หลายจุดเลยนะคะตอนนี้ก็คือดูดีไม่ไหวเลยโอ้ และแล้วสีผิวนะคะที่คงติดคงอยู่กับเรามานานนะคะก็ได้หายไปเป็นที่เรียบร้อย
มามคิดว่าสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยนะคะมามว่ามามจะออกกำลังกายให้แข็งแรง
เพื่อที่จะได้เจอผู้ชายที่แข็งแรงแล้วบึกบึน
โอ้ยดูเธอออกจะเซ็กซี่ยามที่
<laughs> อุ้ยตายแล้วคุณน้องค่ะคุณน้องค่ะขออนุญาตแนะนำตัวนะคะพอดีว่าดิฉันชื่อว่ามามค่ะมามเองจะไตล่ะเอ้ยไม่ใช่จะใครล่ะนะจะไตล่ะ <laughs> โอ้ยตายแล้วและแล้วเราก็เจอเหยื่อผู้โชคดีผู้โชคดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ คุณน้องคะไม่หนาวเหรอคะไม่ใส่เสื้อเนี่ยอ๋อพอดีว่าผมชอบถอดเสื้อออกกำลังกายนะฮะผมจะได้ดูว่ากล้ามผมเนี่ยมันจะขึ้นเมื่อไหร่ <laughs> โอ้ยมันขึ้นเร็วขนาดนั้นเลยเหรอคะเอ้ยแล้วดูเหมือนว่าเขาจะแบบเข้ากันได้ด้วยนะคะเนี่ยแต่ดูเหมือนว่าจะมีมารผจญ มารผจญมายุ่งอะไรฮะมาแทรกกลางระหว่างเราทำไมฉันไม่เข้าใจคุณนักค่ะไม่ต้องไปสนใจเสียงนกเสียงกาหรอกนะคะมองมาที่ฉันสักหน่อยได้ไหมคนเดียวก็พอค่ะ <laughs> อุ๊ยอากาศหนาวนะคะเนี่ยสนใจมารับไออุ่นจากฉันไหมคะอุ๊ย
ไออุ่นที่มันเหม็นๆน่ะเหรออุ๊ย แกนี่มันตัวเหม็นจริงๆเลยนะ
อุ๊ยอินนี่เดี๋ยวเถอะ ไม่มีอะไรค่ะคุณน้องอย่าไปสนใจเสียงนกเสียงกาเลยค่ะฉันน่ะเป็นคนดีอยู่แล้วค่ะฉันไม่ทำอะไรเขาหรอก แต่ก็แอบเสียใจนิดๆนะคะที่อยู่ดีๆเขาก็มาว่าฉันน่ะอยู่ดีๆก็มาใส่ร้ายกันแบบนี้เนี่ยมามรับไม่ได้เลยจริงๆค่ะโอ้โห เนียนมากเลยนะคะมามในใจนี่คืออยากจะไปกระทืบนะคะอยากจะไปกระทืบอีผู้หญิงคนนั้นมากเลยนะคะแต่ว่าอยู่ต่อหน้าผู้ชายไงทำไม่ได้แล้วทำไมผู้หญิงถึงต้องมายุ่งกับคุณน็อกคะทำไมต้องมาเจาะแจะเงาะแงะกับคุณน็อกคะฉันไม่เข้าใจเลยอ่ะฉันอยากอยู่กันสองคนนะคะอุ้ยคุณน็อกคะเราไปหาที่ที่แบบว่าโรแมนติกโรแมนติกอยู่ด้วยกันดีกว่าไหมคะฉันเบื่ออีพวกนกพวกกาแถวๆนี้จังเลยอะค่ะอ๋อพอดีว่าฉันไม่ชอบเสียงกาเท่าไหร่นะคะเป็นไงคะท่านี้เซ็กซี่ไหมคะ <laughs> ตายละโอ้ นี่เธอว่าใครกาอะก็ไม่ได้ว่าใครอะนะอยากรับก็รับไปสิ คุณนะคะฉันว่าเนี่ยตอนนี้นะมันก็ถึงเวลาแล้วนะคะเพราะนี่มันก็หลายชั่วโมงแล้วที่ฉันเล่น challenge นี้มา <laughs> ไปค่ะตีหัวลากกลับเข้าบ้านนะคะ
อุ้ยอาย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 
<laughs> มาค่ะคุณน้องถึงเวลาเลยค่ะโอ้โห หลังจากเจอมารผจญนะคะผู้สาวนี่สนใจคุณน็อกเยอะมากไม่เข้าใจมาดูค่ะว่ารุ่นที่5ของเราเนี่ยจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแต่ตอนนี้เนี่ยก็ต้องดูก่อนนะคะว่าตั้งครรภ์หรือเปล่า อันไหนดูสิอันไหนดูสิอุ้ยตั้งครรภ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้องมามของเราไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูตอนคลอดกันเลยดีกว่า
อุ้ยอาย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 
อุ้ยถึงเวลาคลอดแล้วนะคะมาดูกันดีกว่าว่ารุ่นนี้นะคะจะสุดปังหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอุ้ยอยากรู้ไปหมดเลยนะคะณจุดนี้มาดูกันค่ะรุ่น5ของเราเป็นผู้หญิงนั่นเองนะคะโอเคค่ะเราจะตั้งชื่อว่าน้องหัวใจนะคะหัวใจเข้าก็หาเธอหาเธอหายใจออกไม่ใช่หัวใจเอ้ยและนี่ก็คือน้องหัวใจในวัยเด็กของเรานั่นเองค่ะไหนใครเชียร์รุ่นที่5หรือเปล่ามีใครเชียร์รุ่นที่5หรือเปล่าไว้โตไว้โตอู้หุ่นนี่คือแบบดีนะหุ่นเป๊ะมากเลยนะคะใส่แว่นซะด้วยเป็นสาว fierce หรือเปล่าไหนขอดูตอนที่วู้ เฮ้ยคุณผู้ชมได้อยู่นะ ได้อยู่นะดิฉันคิดว่าโอเคแล้วนะโอเค รู้สึกว่าทุกอย่างแบบโอ้โห ทำไมมันอย่างนี้ทุกที่เลยอ่ะมันต้องแบบรุ่นที่5ทุกที่เลยอ่ะไม่5ก็6ปะโอ้ทำไมเราเล่น challenge นี้ที่ไรคือแบบรุ่นประมาณนี้ทุกทีเลยอ่ะโอเคค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวดิฉันขออนุญาตไปแต่งตัวให้น้องสักนิดนึงนะคะอุ้ยน้องหัวใจมาดูกันว่าหลังแต่งตัวแต่งหน้าเสร็จเนี่ยน้องจะปังขนาดไหนและนี่ก็คือ finish look ของน้องหัวใจของเรานะคะอู้ เป็นไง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 คุณผู้ชมน่ารักไหมดิฉันคือแบบว่าแอบใส่คอนแทคเลนส์ให้น้องนิดนึงนะคะแต่ก็ยังคงคอนเซปต์ตาแดงให้น้องอยู่นะคะคือน้องน่ารักมากแล้วดูสีผมดิให้มันแบบเข้ากับสีตาอุ้ยมันดูละมุนดูดีไปหมดเลยแล้วเรานะคะก็จับน้องแต่งตัวในแพ็คของ Ghost Galore นั่นเองยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่เชียร์รุ่นที่5ด้วยนะอยากให้ทำคลิปอะไรอีกอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้อันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะ